มืดฝนกำลังมาตอนนี้กำลังสิงย่างเข้าบ้านปบฝนมืดชักข,ขนาดแต่บูพอาสิตกหรือบอ่บรรยากาศแนมนมแรงเนาะอยู่งยงทงไ้ทงนาบารยากาศดีดีโอ้วิวแบบว่ามืดฝนนิดหนึ่ง เสียงเกียดนะหน้าปิศันเงียนเงีย็นหน่ยแต่คือเย็นๆมาแต่วันหนึ่งจะดีแหละเอาเอาเอาเกี่ยวลองพังนี้ได้คุอยู่ก่อนกินก่อนไก่รังตึ้ง ซาเมื่อนี่กันตกนี่เกือบออกแกง้งง่ายเพื่อไงทามันตกแหงอรนี่จังไหนก็น้ำห้วยมาแล้วแหละมาแรงนี่ตกแล้วทางนาน้ำห้วยมาแต่แท้แหละทางเขาฝนมาตกท้าหับน้ำนี่ฝนมาตกท้าน้ำยฝนมาตกแต่มีน้ำนะมีแต่น้ำห้วย อย่าหมูบ้านาตัวปิดสายเป็นสายลงถัก,กะลีบ,บ่าเลอครับไม่ถมาอัดเพียงแค่รอ,อ <c oughs> มาอัดเพียงผมวีไฟวาง <c oughs> เดียเ๋ยวเราทากันนี้ตอกอะตกันเป็นอันนี้เป็นแสกๆอะไน,นี่น้ำหว้วยได้สีมาอีกเอาเป็นสายนี่แหละตกเลยแหละมันเป็นสายนนเนี่ขึ้นมาขึ้นมา ยอะแยะเลผู้ทางหนาเด้อน่ะได้ยินเสียงมาอะไรบ่ฮอตบ่ฮอเฮือดนี่ยเปียกก้อนเสียงพลแหลเนี่ยแรนแนแ่นแน บฝนตอนนีโ้โอ้เสียงฝนมากเสียงฝนแม่นและเสียงนี้มากนเนี่ยแล่นแล่นแลนแลันะ

เอ็นตุ้มเหมือนนะตุ้มใส่ปลากรดเห็นเขาใส่ก็ขัดเขาเอาหมดแดงเขาใส่เอ็เขาใส่แถวสันวันรปลาขากะลิมีแต่ปลากรดตุ้มเหมือนมันที่ออกมันไม่เห็นตุ้มใหญ่เลยมันที่ออกเลียวๆนั่นนึงแล้วก็เขาเอาไปตองเอาอย่าง